สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder แล้วก็มาในวิดีวิดีโอที่ หก ของ Kotlin for Java Backend นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆ เพราะว่าเราจะเป็นวิดีโอที่เราจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของตัว exception นะครับผมเพียงแต่ว่า exception ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็น exception ที่ ที่เราจะทำกันในภาษา Kotlin นะครับผมก็ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตอนระหว่างที่ผมกำลังพิมพ์ๆอยู่ผมก็อธิบายจะอธิบายนะครับผมว่าตัว exception นะครับผมมันก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็น signal ในการที่จะบอกว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้น ที่มันแบบว่า error หรือว่าเกิดอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ตัวนั้นนะครับผมมันก็จะ throw ตัว error ออกมา แล้วการที่ เราเนี่ยมันมัน throw error ออกมานะครับผมเราก็จะมีkeyword ว่า exception เนาะแล้ว ตัว topic Java ก็จะมีเป็น topic หนึ่งเลยก็คือ exception handling นะครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเป็น keyword ที่เราคุ้นชินกันในภาษาอื่นก็อาจจะมีนะครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่า try catch นะครับ ภาษา Kotlin ก็ เป็นเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันในที่นี้คือเหมือนกันเกือบเป๊ะยกเว้นการที่มัน handle ตัว exception นั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ด้วยด้วยการใช้งานเป็น divide by zero ก่อนนะครับผมอย่างแรกนะ มันน่าจะเป็นตัวที่เราเห็นง่ายมากที่สุด ไม่เชิงนะ มันมีตัวที่ง่ายกว่านั้นอีกก็คือ null pointer exception โอเค เดี๋ยวเราผมจะใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ null pointer exception น่าจะง่ายสุด น่าจะเป็น text เนาะ ผมน่าจะเคยโชว์ทุกคนไปแล้วเนาะ string null นะครับ แล้วก็เอ่อตัวนี้ โอเค ผมใส่เป็น null อย่างนี้แหละนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม print line ออกมา แล้วก็ให้ตัวนี้นะครับผม print text ออกมานะครับผมแล้วเดี๋ยวผมให้เอาไอ้ตัวนี้ print ออกมาเป็น ยังไงดีแป๊บนึงนะ ผมดูก่อน โอเค ผมคิดว่าผม ทำไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผมเป็นฟังก์ชัน split ฟังก์ชัน split text นะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้รับ text เข้ามา โดยที่ว่าตัวนี้เป็น string ที่เป็นรูปแบบของ mutable นะครับผม แล้วก็ให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผม text split นะครับ ซึ่งตัว split เนี่ยผมก็จะให้มันแบบว่า split ทุกทุกตัวไปเลยนะครับผม แล้วก็จะ return เป็น list of string ออกไปนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมก็จะให้เป็นตัวนี้นะครับผม split text แล้วก็อ่ะ แล้วก็ใส่ตัว text เข้าไปนะครับ ตามนี้นะ คราวนี้มันก็จะว่าเรานะครับผมว่า เอ้ย มันเป็นอ่า มัน ไอตัวเนี้ยมันเป็น null nullable นะครับผม เราจะ เราจะ safe call ไหมนะครับผมใช้เป็น let ไหม หรือว่าจะ Elvis ก็โอเคนะครับผม ผมก็จะยกตัวอย่างให้มันเป็น unsafe ให้มันเป็น exception เนาะ ก็ผมก็จะโยนไปเลยนะครับผมเป็น unsafe expect ว่ามันจะต้องพังนะครับ อ่ะโอเค มันก็จะละมันก็จะพังนะครับผม ตัวแดงๆตัวนี้เนี่ยก็คือมัน throw สิ่งที่เรียกว่า null pointer exception ขึ้นมานะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละมันก็คือเป็น exception ที่มันเเกิดจากตัวโปรแกรมของเรานะครับผมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มัน throw error ตัวนี้เนี่ย เราอยากจะทำไงกับมันนะครับผมก็เหมือนกับภาษา Java หรือว่าภาษาอื่นๆนะครับผมก็จะมีบล็อกที่มีชื่อว่า try catch นะครับ เราก็เอาตัวนี้เข้าไปไว้ทั้งหมดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะให้ไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับผม catch ออกมา ซึ่ง catch ตัวนี้นะครับผมเราสามารถได้จาก catch จากตัว exception ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับที่เป็นแบบว่าเอ่อระดับแบบ general แล้วกัน general ไหม generic นะครับผมเป็นระดับ generic ก็คือว่าถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาดูว่า เอ้ย เราจะเลือกใช้เป็นตัวไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีตัว exception runtime exception illegal argument exception นะครับผม โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว business logic นะครับ ส่วนเรื่องของ parameter อื่นๆเนี่ยจะเป็นพวกอันอื่นๆแทนนะครับผม ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยผมจะมัน throw มาเป็น ไหนวะแป๊บนึงนะ มัน throw มาเป็น null pointer exception เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น generic เลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีปัญหากับเรื่องของตัว static code analysis นะสำหรับคนทำ backend ก็อาจจะคุ้นกับ SonarQube นะครับ ก็อาจจะต้องมีการแก้เนาะ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะแก้ให้มันระบุ type ไปเลยว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเป็น null pointer exception นะครับผมให้เรารับตัวนี้เข้ามานะครับผม แล้วก็ให้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะพิมพ์เป็น e message นะครับผม e message เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็พิมพ์ตัวนี้นี่นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ระหว่างการที่เราไม่ได้มี try catch กับมีแตกต่างกันยังไงนะครับนะครับผมเราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันเอ่อ e message ตัวนี้ก็คือเป็นตัว null ออกมาใช่ไหมครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว debug นะครับผมเป็น debug mode แล้วก็เราจะเห็นว่าตัวโปรแกรมของเรานะครับผมมีตัว e ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น null pointer exception แล้วก็มาสามารถดูได้ว่า อ๋อ ตัวนี้ cause ของเราก็คือ null pointer exception แล้วก็ information ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ error ชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าเกิดเราสามารถที่จะอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ null pointer exception แล้วมันไปอยู่ใน part ที่เฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันมันคือ exception อะไรนะครับเราก็ใช้เป็นตัว e แล้วก็อ่ะในเมื่อเราไม่รู้จริงๆนะครับผมเราก็เอาเป็นตัว generic ก็ได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ print line แล้วก็ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะ เป็นตัว <coughs> unknown exception นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะก็อันนี้คือเป็นรูปแบบของการทำ try catch นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าถ้าเกิดไม่ว่าจะเกิด try หรือว่าจะ try แบบ success ทั้งหมด หรือว่าจะมี catch นะครับผมมันจะมีอีกบล็อกหนึ่งที่มีชื่อว่า finally นะครับผมซึ่งบล็อก finally เนี่ยเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ close อ่า last step เอ่อ close จะว่ายังไงดีอะ close try catch block นะครับ การที่ไอตัว close try catch block นะครับผมข้อดีของมันเลยก็คือว่า มันจะมักใช้ในการปิด resource ที่เราเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ สมมุติว่าเรา try แล้วมันพังขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันพังขึ้นมานะครับผม ถ้าเราไม่ได้ finally เอาไว้นะ มันอาจจะแบบ ถ้าเกิดว่าฝั่งของ library หรือว่าฝั่งของ เอ พี ไอ เนี่ยมันไม่ได้ handle closeable เอาไว้นะครับ มันก็จะ resource ก็จะค้างอย่างนั้นนะ แล้วก็ค้างแล้วก็จะละค้างอยู่ในแรมอย่างนั้นแหละนะครับผมการใช้ finally เลยก็คือจะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะ close ตัว resource ของเราได้นะครับ อ่าคราวนี้ อันนี้ก็คือเป็นตัวเอ่อ cover ตัว try catch เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอ่อไปลองสร้างเป็นพวกแบบฟังก์ชันของตัวเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผม ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเป็น fun แล้วก็ให้ไอ้เจ้าตัวนี้ แต่ผมขอนึกก่อนนะว่าจะทำยังไงดี withdraw นะครับผม อันนี้คืออาจจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันเป็น logic ทั้งหมดนะ ผมเป็น withdraw นะครับผมแล้วก็เป็น amount นะครับ amount ก็ใส่เป็น long เข้ามานะครับผมแล้วทำการ อันนี้คือ amount เนาะอันนี้ผมเป็น current แล้วก็ long นะครับผมอ่ะโอเค คอนเซปต์ของการถอนเงินนะครับผมก็ return current ลบ เฮ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้คือ return remaining นะครับ เนาะอันนี้ก็คือจะ return remaining นะ ก็จะเป็น return current แล้วก็ลบกับ amount นะครับ อ่ะคราวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเอ้ย custom ว่า มัน logic มันไม่ถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่าค่าตัวเลขมันเข้ามาแล้วเป็นลบนะครับ ก็ทำการ cross check ว่า current นะครับผม current มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ L หรือ เอ้ย เอานี้ดีกว่า น้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์ แล้วกันนะครับ อืม เอาเป็นน้อยกว่า ศูนย์ โอเค น้อยกว่า ศูนย์ หรือ amount น้อยกว่า ศูนย์ นะครับผม อ่า ตัวนี้ผมอยากจะให้มัน throw ตัว error ออกไปนะครับผมก็จะเป็น throw แล้วก็ illegal argument exception นะครับผมก็เนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่รับตัวเลข negative นะครับ นี่ amount must be non negative เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือว่าอ่ะตัว current นะครับผม current ปั๊บ แล้วถ้าเกิดว่า current มีค่า น้อยกว่า amount นะครับผม current มีค่าน้อยกว่า amount ก็คือว่าเอ้ยมันไม่ได้นะนะเราก็จะเป็น throw illegal argument นะครับผมเอ่อตัวนี้ผมขอใช้เป็น insufficient fund นะครับผมก็คือว่าถอนไม่ได้นะ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเอ่อ exception ที่มันเป็นของระบบนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าตัว custom เอ่อ exception นะครับ ผมมักจะใช้ในรูปแบบของการ handle handle business logic นะครับ ก็อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมเราจะเห็นว่าอ่ะก็คล้ายๆกับของภาษา Java เนาะก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ สิบ นาทีพอดี ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวไปดูในวิดีโอหน้าอีกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โอ โอ พี นะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน